ตากเถาวัลย์ตำลึงครับพี่น้อง เอาไว้ดองเหล้า เอาไว้ต้มชงทานนะครับผม ท่านใดมีเถาวัลย์ตำลึงอยู่ข้างบ้านเถาวัลย์ใหญ่ๆอย่าลืมเก็บมาทำแบบนี้นะครับผม สับเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็เอามาตากแห้งนะครับผม ตากประมาณสักสี่ห้าแดดเนาะ แล้วก็ ใช้ประมาณ สี่ห้าชิ้น สี่ห้าชิ้นต่อ ใช้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยประมาณนี้ครับผม ต่อน้ำหนึ่งจุดห้าลิตร ประมาณลิตรครึ่งนะครับ ต้ม ต้มสักสามสิบนาทีนะครับผม แล้วก็พอมันเย็นก็ใส่ตู้เย็นไว้กิน เช้าเย็นเช้าเย็นวันละแก้ว เช้าก่อนอาหารแล้วก็เย็นก็ก่อนนอนประมาณนี้เนาะ ผมต้มทานแล้วเมื่อเช้ารู้สึกรสชาติหวานดีนะครับผม หวานหอม กลิ่นหอมดีนี่เพิ่งทำเมื่อวานนะครับ ยังไม่แห้ง ผมตากทำไว้เยอะนะครับ เพื่อนบ้านมาขอ <laughs> ซุ่มซุ่มตีไก่ชอบว่าจะเอาไปดองเหล้าขาว ดองเหล้าก็ได้นะครับผม ลองทำดูนะครับผม นี่คือเถาวัลย์ตำลึงนะครับ สมุนไพรชั้นดี อ่าบำรุงสายตาแก้โรคเบาหวานนะครับ ความดัน อ่า หญิงสตรีมีครรภ์อะไรพวกนี้นะครับผม ช่วยขับน้ำคาว ลองทำดูนะครับผม ง่ายๆ สมุนไพรเถาวัลย์ตำลึงครับผม